กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เออสุหมองสุบอนพี่น้อง โอ้เสียงบ่มี ปั่นข้าวพี่น้องมื้อนี้ เนี่ย สิปั่นข้าว <laughs> มีแต่อยากเอาผิดเขาบ่ <laughs> เนี่ยเฒ่าแก่มาปั่นข้าวให้แล้ว นี่พี่น้อง ฮะ ตัดอยู่ก็บ่หลายนา สามสี่ ไร่นะตัดก็ ทั้งคนทั้งเครื่อง
เดี๋ยวข้างนอกเขามีเขาตัด
มีอยู่ก็บ่หลายดอก บ่ได้ค่อยตัดดอก ของ
อยู่บ้านบ้านใดวะมันก็มีเขาลักเกี่ยวเข้าอีก
ลักเกี่ยวข้าว ห้วยทางไทยเหนือพุ่นน่ะ
เออทางเหนือ
เออทางหัวพันทางผู้ขึ้นไป เขาลักกันเกี่ยวข้าวในภูเขาน่ะ
เออ
เขาให้เขานั่น
มันอยู่ไกลเนาะ ที่นั่น
นะฟังเสียงเขาเห็นบ่สำเนียงเขาเจ้า มาลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกันสิได้จักสอบ <laughs> ได้ ได้เอาสามสิบสอบอยู่บ่
ลุ้นปลาลุ้นปลา
<laughs> เราเบิ่งอุปกรณ์ โอ้พี่น้อง ยายฝนตกอยู่ว่าโอ้ยบ่มาให้ตายแล้วว่ะ <coughs> มืดมืดอยู่ มืดย่านฝนว่ะ
มันบ่ตกดอก มันลมมาตาม
ว่า
อะไรยาวนี่
เอ๊ะ โอ้เพิ่นเพิ่นนั่น ออกรถออกจักรใหม่บ่นี่
แม่น
โอ้ คักเลย
คัก
คักคัก
มีปัญหา
คัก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  เนี่ย ถอยจักรใหม่พี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
อ่า <laughs> มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันสิได้ จักสอบ แต่ละปีได้ร้อยกว่าสอบปีนี้สิได้จักสอบแล้วปีนี้ เคยบ่ คันสิคันปั่นก็ช่วงช่วงเขาอัน
มีคนไม่พายโบมาเฮ็ด มีคนมาเฮ็ด
หมอแซมบ่น้องชายเฮา
อาจอาจจะไม่
เออคันมาปั่นปีแล้วบ่ ปีแล้วนี่บ่
ปีก่อน ปีก่อนก็ปีอันนั้นต่อต่อ
ก็น้องอะไรเฮ็ด
ปีก่อนคืนหลัง
อืม น้องสาวอะไรเฮ็ด เขาอยู่
นั่นก็บ่ได้เข้ามา
เออ
ไม่ได้มันมันใกล้ทางมันใหญ่มันทางมันใหญ่เขา
เฮ้ย ว้าวบ่ทันละใหญ่
ปีแรกแบบเข้าอยู่เนาะครับมันมาบ่ได้แล้วก็คือนั้นแหละ
เออปีแล้วนี่ก็ไปเผา ปีนี้เลยเอาให้ได้วะ
ปีนี้ปีงานให้มันได้นะ
<laughs>
บอกอยู่แล้วครับ ผัดไปผัดไปถึกมือลูกน้อง
เออ
ปุ๊บ
ลูกน้องก็ป๊อบ
ปุ๊บแล้ว
เออ
มันคือจูนเข้ากันนี่
เห็นเพิ่นปั่นอยู่ในเทิงนี่ก็ปั่นแล้วได้เทิง ในเทิงนี่เขาเจ้าก็ปั่นอยู่วังเพนนี่
เออได้ยินเสียง
เออ
แล้วก็ปั้นนะฮะ
ในเที่ยงกันน่ะก็ปั่นเที่ยงบ่ม่วนแล้วก็ปั่น
เอากลายไปซื้อน้ำมัน
บ่ เขาคิดว่าเจ้าได้อยู่เทิงนี่เขาว่าโอ้ยเพิ่นอยู่เทิงนี่บ่วะ
ว่าเขาปั่นในเรือลังนี่นะ ก็ถ้าล่างไปไปซื้อน้ำมันคอยออกไปเอาน้ำมัน
ในเทียนไผเฮือนในทางนี้
เอ๊ะเรือลังทวิต
บ่แม่นเขาว่ารถบันดาบ่
บ่
เออ
กะโลนบ่
คือว่าใหม่ๆ
เออ
โลนนน่ะบ่นี่คันกะโลนนบ่
เออ <coughs> รถนะบ่ได้
เพราะว่าเรามันฮักแพงกัน
เออ ได้ยินเพิ่นมาว่าบันดาบ่ซั่นนะ มาปั่นให้
ก็ใช้เฮาปีนึง
อืม
แต่แต่นี่ก็ใช้ปีเดียวเท่านั้นแล้วก็บ่ได้
เออมันก็อิงตาม คันติดงานเฮาก็บ่ว่ากันอันนี้นะ คันว่าติดงานเด้อมาบ่ได้มันก็ผู้อยากปั่นก็อยากปั่นเนาะ คันว่าพื้น <laughs> เออ
มันสุดวิสัยกัน
บัดคือย้านพ้นบัดนี้นะ คันบ่ได้แดดบ่ได้ย้านดอก คือว่าสิมา
คือ มันรับงาน
อืม
สี่ห้าเจ้าและเวลาเดียว
อืม
มันมันบ่พัดมือต่อมือเลยบาด
แม่น
คันว่าพัดมือต่อมือ พัดอันนี้คือกันนะครับสมมติเจ้าฟ้าวนี่เจ้าก็ต้องเอาก้อนนี่นะ
เออ เออ
ข้อยก็คิดว่าเจ้าบ่ฟ้าวดอกคันคันคันเจ้าฟ้าวเจ้าโทรนำค่อยแล้วคือว่า
ก็ว่าว่าสิมาสิมาก็ท้าเออคันว่าบ่โอ๊ยมาบ่ได้เด้อเออเออก็ว่าไปก็เว้า
เออมาท้า เออในคันมาบ่ได้นะบอก
เออแม่นแม่นเฮา
คันคิดว่าสิมาอยู่ละเออต้อง
เออนั่นแหล้วก็เลยเออ
ต้องมานะความหมาย
คันว่าสิมาเลยเอ๊ะอย่าดอกว่ะเดี๋ยวนั้นก็มาให้แล้วว่ะ ดึกแล้วก็มาว่ะ <laughs> ผมก็ได้ยินเสียงปั่นอยู่นี่บ่
ลานตะดอน
เออเฮาได้ยินเสียงตุ้มๆอยู่
นอนอยู่นี่
เฮาว่าบ่ทันฮื้อเข้าเฮาบ่ทันฮื้อมื้อน่ะ
มันลุยนักสามมื้อแล้วเด้มันก็อยากลาได้จักหน่อยเด้
อืม เออ ก็เลยว่าอะ
เมื่อคืนก่อนนะการปั้นอยู่ลานตะดอนก็นอนอยู่หั่น
เออ
เมื่อคืนนี่ก็มันนอนอยู่ลานบ่เท่าทัน ว่ามันก็อยาก
<laughs> สองคืนเลย
อืมสองคืนเราบ่ได้มาบ้าน
นานบ่ได้มาหาลูกหาเมียเลย <laughs> มื้อนี้เมื่อ
แต่มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาได้ ได้อาบน้ำบ่ได้เป็นแค่สองมื้อ
มื้อนี้มาหาลูกหาเมียได้มื้อนี้ เอาจากนี้จังเมื่อ
บ่อันยังเพิ่งลานบ่โซอยู่เด้อ
นั่น นั่นยังช่วงคุยอยู่
มันชื่อว่าจะได้เมียเรา
ดาลี่
เออซาลี่
เอ่อ
พอจะนี่ก็บ่ปั้น
ขายดองเฮามันบ่หลายแป๊บเดียวก็แล้ว
บ่คันเข้าแห้งมันก็บ่บ่หึงนะ
ก็แห้งอยู่ซุ่มอันเปียกมีก็ซุ่มนั่นแหละก็บ่หลายดอกเปียกก็บ่แห้งปานใดดอก
เปียกแต่บ่บ่ให้มันเปียกบ่คันแห้งคันคันเฮามัดบ่ใหญ่มันก็โอเคอยู่ ซ้ำนี่ก็พอดีปั้นง่าย
<laughs>
เพราะว่าคันมันใหญ่
บ่บ่มีดอกกันบักอันอุ้มๆเนี่ยบ่มีดอกมีแต่แบบ ส่ำนี้แหละธรรมดา
เครื่องมันเครื่องเขามันเครื่องน้อย
แม่นอยู่
เขาก็ระวังแน่นะ
อืม
เกิดเสียหายมาเป็นหลัก
แม่นแหล้ว
มันมีแต่ หลักหมื่น
แม่นแล้ว
เอารถมาบ้านสวนไปปั่นของมาเตื้อย มันก็ในนั้นแหละ
อืม
มันเสียหาย
เนาะ
เอ้าเจ้ายุดมือนึงเจ้าเสียหายบ่แม่นน้อยล้าน
วาย
แล้วก็เจ้าเสียเงินอีก
หลายแหล้วหลายลูกลูกค้าลูกค้าก็
แต่ว่าเขา เขาบ่อยากเสี่ยงแล้วมันบ่คุ้ม
ลูกค้าก็
มันมันแม่นอยู่ว่าเฮาเฮาปั้นก็จริงแต่ว่า
เสียแล้วคือว่าแหล้ว
บ่ให้มันเกิดเหตุเกิดผลเฮาก็ได้ได้
แม่น เฮ็ดพอได้เนาะ
แม่นเกิดเหตุก็ยอมเด้
อืม
นี่เรา เราในผู้ใช้กับผู้บริการเนาะ
อืมแม่น
เราจะให้มันสมน้ำสมเนื้อกัน
อันนี้ก็มีอยู่ก็บ่หลายดอกอันเท่านั้นแหละ เปียก
เท่า
บัดนี้ ด้านมาเตื้อย
อยู่บ่ อยู่บ่ มาลุ้นนำกันพี่น้องจะได้จักสอบ